ทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะได้นำคณะทูตานุทูต
อืม
ยี่สิบแปด ประเทศนะคะเยี่ยมชมแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงและก็อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทในโครงการวัฒนธรรมสัญจรสำหรับคณะทูตานุทูตณจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะเพื่ออนุรักษ์นะคะแล้วก็พัฒนาแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมของไทยอย่างยั่งยืนตลอดจนเผยแพร่แหล่งมรดกของไทยให้ประจักษ์ต่อสายตาชาวต่างประเทศค่ะโดยวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการวัฒนธรรมสัญจรสำหรับคณะทูตานุทูตณจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานีซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะผู้บริหารคล้องผ้าขาวม้าต้อนรับคณะทูตานุทูตนะคะแล้วก็ชมการแสดงพื้นบ้านการแสดงนาฏศิลป์มีนางยุธิกาอิสลางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวดารุณีธรรมโพดลที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรมนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรคณะทูตานุทูตกว่า สี่สิบเจ็ด คนจาก ยี่สิบแปด ประเทศนะคะแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดข้าราชการสื่อมวลชนค่ะเข้าร่วมสำหรับโครงการวัฒนธรรมสัญจรสำหรับคณะทูตานุทูตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะนอกจากจะเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์แหล่งมรดกทางวัฒนธรรมให้เป็นที่ประจักษ์แก่คณะทูตานุทูตและก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการจัดการแหล่งมรดกโลกแหล่งมรดกทางวัฒนธรรมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่ยั่งยืนแล้วเนี่ยนะคะคณะผู้เข้าร่วมโครงการยังได้รับประสบการณ์โดยตรงค่ะจากวิถีชุมชนประเพณีพิธีกรรมตลอดจนผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมชุมชนนะคะที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งนี้ค่ะเอกอัครราชทูตและคู่สมรสจาก
อืม
ยี่สิบแปด ประเทศที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยประกอบไปด้วยประเทศโปแลนด์เนปาลโคลอมเบียมาลดีฟ เม็กซิโกกัวเตมาลาปานามาเวียดนามฟิลิปปินส์อาร์เจนตินาบังคลาเทศศรีลังกาเคนยาบราซิลชิลีบาเรนติมอร์เลสเตเกาหลีอิสราเอลออสเตรียคาซัคสถานเปรูนอร์เวย์อิตาลีอินเดียแอฟริกาใต้มอลตาและอุซเบกิสถานค่ะ
อืม โอ้ ยี่สิบแปด ประเทศนี่นะฮะถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะ
นะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยชาวต่างชาติ
เขาชอบวัฒนธรรมของเรานะ
ถูกต้องที่ท่องเที่ยวแล้วก็ออกมาแบบสื่อถึงวัฒนธรรมประเพณีชุมชนแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ไปที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่อุดรธานีนะฮะ ทูต ยี่สิบแปด ประเทศเลยนะฮะ
ค่ะ